พระคำยามค่ำคืน จงมีใจกล้า ในมัทธิวบทที่ 14 ข้อที่ 28 29 เปโตรทูลว่า พระองค์เจ้าข้าหากใช่พระองค์ ขอทรงบอกข้าพระองค์เดินบนน้ำไปหาพระองค์ พระเยซูตรัสว่ามาเถิด เปโตรจึงลงจากเรือแล้วเดินบนน้ำไปหาพระเยซู หลังจากพระเยซูเสด็จจากภารกิจเทศนาสั่งสอน และการกระทำคุณนานาประการตลอดทั้งวัน พระเยซูปลีกพระองค์เองขึ้นเขาลำพังเพื่อการอธิษฐาน พระองค์สั่งให้สาวกข้ามฟากล่วงหน้าไปก่อน แต่ขณะที่สาวกกำลังแล่นเรือ มีพายุและคลื่นกระหน่ำเรือของสาวก พวกเขาตกใจในความกลัวและอันตราย พระเยซูห่วงเหล่าสาวกและรีบไปหาพวกเขา โดยการเดินบนน้ำบนคลื่น ฝ่าพายุที่กระหน่ำอย่างรุนแรง เหล่าสาวกคิดว่าเขาเจอผี แต่พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่าเป็นพระองค์เอง พระเยซูไม่ได้ตำหนิเขา แต่สำแดงพระองค์เองบอกกล่าวให้กำลังใจว่า ทำใจให้เข้มแข็ง นี่เราเองอย่ากลัวเลย ขอให้เราหยุดคิดใคร่ครวญเหตุการณ์นี้นะครับ เราเห็นอะไร ผมเห็นพระเยซูเป็นองค์สัพพัญญูญาณ ทรงทราบความเป็นไปของเราไม่ว่าเราจะอยู่ไกลหรืออยู่ใกล้ กำลังของเรามีมากน้อยเพียงใด และพระองค์ไม่ปล่อยให้ลูกๆของพระองค์ สู้กับปัญหาตามลำพัง ความช่วยเหลือของพระองค์ทันเวลาเสมอ ถ้าขณะนี้ท่านกำลังเผชิญกับคลื่นปัญหาชีวิตของพระองค์กำลังอยู่ใกล้ท่านและตรัสว่า จงทำใจเข้มแข็งไว้และอย่ากลัวเลย ฝ่ายเปโตรหนึ่งในสาวกทูลพระองค์ว่า หากใช่พระองค์ขอทรงบอกให้ข้าพระองค์เดินบนน้ำไปหาพระองค์ และพระองค์ตรัสว่ามาเถิด สิ่งที่น่าสนใจในคำขอของเปโตร คือเขาไม่ได้ขอให้คลื่นลมหยุด แต่ขอให้เขาสามารถเดินบนคลื่น แม้จะมีพายุแรงก็ตาม นี่เป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่สอนเราให้เป็นคนเหมือนเปโตร ขอให้สามารถเดินบนคลื่นและฝ่าลมพายุได้ คลื่นและลมแห่งปัญหาชีวิตเกิดขึ้นได้เสมอ ขอให้เรามีใจกล้าที่จะเชื่อ โดยพระคำของพระเยซูมีชัยเหนือคลื่นปัญหาที่อยู่ล้อมรอบตัวเรา และเราจะเดินบนคลื่นกับพระเยซู วันนี้โดยความเชื่อ ก้าวออกมาจากความท้อแท้ความวิตกกังวล ให้สายตาจับจ้องที่พระเยซูเดินหน้าต่อไป จงมีใจกล้า ท่านผู้ฟังครับ ใคร่ครวญในครอบครัวค่ำคืนนี้ผมก็มีประสบการณ์บางสิ่งบางอย่างที่เราดำเนินชีวิตเมื่อเราเชื่อในพระองค์และมีชีวิตเป็นลูกของพระองค์แล้วความเชื่อเราไม่สงสัยไม่อ่อนไหวไม่แปรเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นทุกวันเรายังติดตามพระองค์วันหนึ่งความสำเร็จที่คุณพยายามและอดทนในสายตามนุษย์คนอื่นคือความล้มเหลวที่เป็นไปไม่ได้เป็นความเพ้อเจ้อหรือความฝันแต่ความฝันนั้นจะเป็นจริงเมื่อเราลงมือทำและอดทนที่จะเดินไปให้สุดปลายแผ่นดินโลกเพราะชีวิตคือความจริงความกล้าฉะนั้นจงมีใจกล้าเหมือนอย่างเปโตรขอพระเจ้าทรงอวยพระพรในการอธิษฐานในค่ำคืนนี้เป็นพระพรแก่ท่านเมื่อตะวัน